สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่วัดยางกวงนะครับตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มายืมสถานที่นะครับใช้ในการรีวิวนะครับรถ Kawasaki versys X สามร้อย นะครับ เป็นรถดีๆอีกคันหนึ่งนะครับที่ถูกลืมนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น X สามร้อย Tourer นะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ เจ้า Versys X สามร้อย เนี่ยก็มาด้วยเครื่องยนต์นะครับสองสูบเรียงสี่จังหวะแปดวาล์วสองร้อยเก้าสิบหกซีซีนะครับ มี balancer ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะล้อหน้าเนี่ยสิบเก้านิ้วนะครับมาด้วยดิสเบรกและ เอ บี เอส นะครับ ล้อให้อลูของ ดี ไอ ดี มาเลยนะครับ สวยงามมากครับ ล้อหลังก็เป็นดิสเบรก เอ บี เอส เหมือนกันนะครับมาด้วยล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับ โช้คหน้าเนี่ยเป็น telescopic สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ โช้คหลังเนี่ยเขาให้เป็น Unitrack นะครับ ความจุถังน้ำมันเขาก็สิบเจ็ดลิตรนะครับ ด้านหน้าของประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับก็จะมีไฟพาร์ทนะครับสวิตช์ไฟพาร์ทไฟเตาะนั่นแหละครับ ก็ให้มาครบครันครับสวิตช์ off run สตาร์ทแตรนะครับ ครบถ้วนนะครับ เรือนไมล์ก็เป็น ดิจิตอลบวกอนาล็อกนะครับ มีวัดรอบนะครับ ก็บอกเอเวอเรสต์น้ำมันวิ่งได้กี่กิโล นะครับไฟบอกเกียร์ก็ตามมาตรฐานเลยครับ ครบ พร้อมใช้งานนะครับ ดูแล้วก็ไม่มีอะไรขาดนะครับ ก็สู้แสงดีนะครับมองชัดเจนครับ สำหรับรุ่นตัวท็อปนี่นะครับเขาก็จะมากับการ์ดแฮนด์ด้วยนะครับการ์ดแฮนด์พลาสติกนะครับ ก็ถือว่าดีครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกนี่ก็จะเป็นมากับชุด tourer นะครับแล้วก็จะมี กระเป๋าด้านข้างนะครับกระเป๋าข้างเป็นพลาสติก เอ บี เอส เนี่ยนะครับ ก็ ความจุก็ข้างหนึ่งก็ คำเตือนไว้ว่าห้ามบรรทุกเกินสามกิโลนะครับสองข้างก็เป็นหกกิโลนะครับ อันนี้ก็จะมากับชุด tourer นะครับ กุญแจที่ใช้นี่จะใช้กุญแจตัวเดียวนะครับทั้ง กุญแจสตาร์ทรถแล้วก็กุญแจกล่องนี่จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับด้านหลังก็เป็นไฟนะครับไฟก็ยังเป็น ไฟหลอดไส้อยู่นะครับ ท่อไอเสียนะครับก็เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวเงาะนะ ติดจะใหญ่ๆด้วยนะ ฟังเสียงครับ ชุดเกียร์ที่ให้มานะครับก็เป็นชุดเกียร์หก speed นะครับ มีหกเกียร์นะครับ ใช้คู่กับ slipper clutch นะครับ เบามือมากครับตัวนี้ชอบชอบมากๆครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบขับกันครับ สัมผัสแรกนะครับที่ได้สัมผัสเจ้า Versys X สามร้อย ตัวนี้นะครับก็ บอกได้เลยนะครับว่ามันใหญ่กว่าที่คิดนะครับ มันเกือบเกือบจะเท่า รถไซส์ใหญ่นะครับในคลาสใหญ่ๆเลยนะครับ กำลังวังชาก็ไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่า ให้กำลังมาดีทีเดียว ออกตัวนี่ก็ถือว่า torque ดีนะครับ torque ต้นดีหนึ่ง สอง สามนี่ดีมากครับ ก็ต้องชมมากๆนะครับกับ slipper clutch เขานะครับควบคุมเกียร์ได้ดีมากนะครับ เบามือแล้วก็ ช่วงเปลี่ยนเกียร์ก็นิ่มนวลครับ ไม่ค่อยรู้สึกถึงสัมผัสในเรื่องของรอยต่อเกียร์นะครับ เยี่ยมครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่ต้องชื่นชมนะครับก็เป็น ตัว balancer นะครับไม่มีการสั่นขึ้นมาถึงตัวมือเลยนะครับ แฮนด์เราไม่สั่นเลยนะครับ balancer ตัวเครื่องได้ดีมากนะครับ อันนี้ต้องชมครับ ช่วงล่างก็ถือว่ามันนุ่มนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดย้วยนะครับก็ถือว่า ควบคุมการทรงตัวได้ ดีในระดับหนึ่งนั่นแหละนะครับสำหรับ โช้คติดรถนะครับ สำหรับผมพอใจครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ ชิลบังลมก็อยู่ในระดับสายตานะครับก็ไม่บางละผมว่าพอดีพอดีนะ มีหลายท่านก็เอาไปเปลี่ยนให้มัน เป็นชิลแต่งนะครับสูงกว่านี้นะครับก็ผมว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยไซส์นี้เป็นไซส์ที่ บังลมได้ในระดับหนึ่งไม่ถึงขนาดร้อนนะครับ ก็ยังมีลมแทรกเข้ามาโดนบ้างนะครับแต่ก็ช่วยให้กันเหนื่อยล้านะลดลงแหละ สำหรับการพลิกรถนะครับก็ ผมยังอยู่กับเขาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพลิกรถเนี่ยก็รู้สึกว่ายังค่อนข้างที่จะต้องฝืนพอสมควรนะครับเพราะว่า เหมือนกับช่วงหน้ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ จะต้อง ออกกำลังนิดนึงนะครับในการที่จะ หักโค้งนะครับ เพราะว่าวงเลี้ยวเขาค่อนข้างเยอะนะครับรถคันนี้นะครับ ถ้านั่งนี่ขอบอกว่าสบายมากนะครับเบาะใหญ่ เกือบๆจะเป็นโซฟาแล้วครับ <laughs> แต่ก็ต้องดูกันยาวๆนะวิ่งทางไกลๆอาจจะรู้สึกเมื่อยได้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือทัศนวิสัยเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับดีมากๆนะครับ มองได้ไกลอยู่สูงนะครับ ออกแนวสไตล์ cruiser เลยครับรถตรวจการครับ มัน มันดีงามครับ กำลังเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นคนขับรถไม่เร็วนะครับก็ถือว่า เพียงพอเลยครับเกินพอด้วยซ้ำนะครับ ถ้าท่านใดที่ต้องการความเร็วนะครับก็ต้องข้ามไป ซีรีส์ที่เป็นตัวห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเพียงพอเลยนะครับ การขึ้นทางลาดชันก็สบายๆนะครับไม่ได้ทุรนทุรายอะไรนะครับ ก็กำลังเหลือๆครับ นี่ก็เป็นแยก แอร์พอร์ตนะครับทางยกระดับ ด้านหน้านั่นคือเทือกเขาดอยสุเทพนะครับ การ โค้งเนี่ยต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยต้องเทน้ำหนักมากพอสมควรนะครับ ท่านที่ไม่เคยขับรถสไตล์นี้ก็คงต้องไป ปรับตัวกันนะครับรวมทั้งผมด้วย ความรู้สึกก็ยังรู้สึกว่ายังตึงๆมือนะครับอาจจะต้องปรับแฮนด์นะครับเข้าหาตัวอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ ข้อศอกได้งอบ้างนะครับรู้สึกว่าตึงไปนิดนึง รถคันนี้นี่ส่วนสูง standard นะครับผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเขานะ ก็คือเดิมๆมาเลยนะครับก็ไม่รู้สึกมีปัญหาอะไรกับมันครับอยู่ได้ครับกับส่วนสูงนี้ครับ ส่วนสูงใต้ท้องเขาก็หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ มิติความยาวเขาเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ กว้างแปดร้อยหกสิบมิลลิเมตรสูง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ระยะฐานล้อเขา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักรวมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ ก็พอดีพอดีแหละรถมันใหญ่อะเนาะ เห็นเป็นรถคลาสอย่างเงี้ยนะครับสี่สิบแรงม้านะครับ เกียร์หกเนี่ยนะครับความเร็วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องขึ้นความเร็วถึงประมาณราวๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบมันก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกพัน รอบนะครับ ขับในเมืองเนี่ยก็รถติดๆนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องปี๊บเรื่อง กล่องข้างให้ดีนะครับ แต่กล่องข้างเขาก็ไม่ได้ใหญ่เลยมากครับ เพราะว่า เราต้องเผื่อพื้นที่กล่องข้างนะครับ ก็ปรับตัวกันไปครับ ระมัดระวังกันนิดนึง แต่ให้ดีก็ไม่ได้เดินทางก็ ถอดเก็บไว้นะครับไม่ต้องใส่นะครับเพราะก็ไม่ได้ถอดอะไรยากนะครับ กล่องก็น็อตแค่สี่ตัวนะครับ ส่วนผมติดติดกล่องหลังก็เป็นแบบถอดเร็วนะครับ สามารถออกได้เลย ก็ ไม่มีกล่อง ไม่มีกล่องด้านข้างไม่มีปี๊บนะครับก็ขับขี่สบายขึ้นเยอะนะครับ รถก็จะเบาไปเยอะเลยนะครับ คล่องตัวขึ้นเยอะนะครับ นี่ก็คงเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของเจ้า Kawasaki versys X สามร้อย นะครับ ได้สัมผัสกันไม่นานนะครับ ก็ มา รีวิวนะครับ ให้ เจ้า Versys คันนี้ก็จะประจำการนะครับ ประจำการอยู่ที่ช่อง POSTMEDIA CM นะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ในรายการ Let's Go Now นะครับ ที่จะเริ่มต้น อี พี หนึ่ง ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปีหน้านี้เองนะครับ ที่จะถึงนี้ ดูนะครับว่า อี พี หนึ่ง เราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับ กับเจ้า Versys X สามร้อย ครับ งั้นวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คราวหน้านะครับ สวัสดี ชาวโลก Let's go now ไปกันเลย